สวัสดีครับผมคลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้ครับ วันนี้เอาของขึ้นโคราชอีกแล้วครับผม กับบรรยากาศตอนเช้านะครับ ตอนนี้จอดพักรถอยู่ไอ้จุดพักรถก่อนที่จะขึ้นเขาปักนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆเลยมื้อนี้ เจ็ดโมงแล้วนะครับเนี่ย มื้อนี้ออกมาช้าครับผมโอ้ถ่าของจนกว่าของจะแล้วนะครับ เลยได้ออกมาตอนเจ็ดโมง อยู่ตรงที่จอดรถบรรทุกอยู่ครับผมรถบรรทุกขึ้นเขากันไปเบิดแล้วครับ เขาเริ่มทยอยขึ้นเขากันไปเบิดละ มัน เจ็ดโมงแล้วนะครับผม เริ่มขึ้นเขากันไปจนเบิดละ เหลืออยู่บ่กี่คัน ประมาณห้าหกเจ็ดคันนะครับที่ยังจอดอยู่ เดี๋ยวก็จะได้ ขึ้นคือกันครับผม เอาของไปลงโคราชนะครับผมอยู่สี่แยกจอหอครับ นี่ บรรยากาศ ตอนเช้า ลมกำลังดีครับผม บ่แห้ง โอ้มื้อนี้จัดมาซะเต็มพิกัดเลยครับผมใส่มาอย่างหนักเลยมื้อนี้ มื้อนี้ของหลายด้วย ของหลายนะครับมื้อนี้ เลยต้องเป็นรถหกล้อ มื้ออื่นน่าจะได้ขึ้นชัยภูมินะครับผมมื้ออื่น มื้ออื่นอาจจะไปชัยภูมิ วันนี้ขึ้นโคราชก่อน รถก็เริ่มแล่นเข้ามาจอดเรื่อยๆครับผม รถคอกกันไปล่ะ ถึงลงจากเขามา เต็มคันคือเก่าครับผมมื้อนี้ โอเคนะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมกับหนุ่มอีสานใต้นะครับ ก็จะได้แล่นเอาของ ขึ้นไปโคราชต่อ เดี๋ยวไปจอดซื้อกาแฟอยู่ตรง หม่องร้านค้าแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวก็จะได้แล่นขึ้นเขาเลย เดี๋ยวไปจอดซื้อกาแฟอยู่ตรงนั้นก่อนนะครับต้องรถจอดหลายๆ ซื้อกาแฟแล้วเดี๋ยวขึ้นเขากันเลยครับผม ดอกไม้กำลังงามเลยครับ จุดตรงพุ่นกับดอกไม้กำลังเริ่มงามๆเลยจุดนั้น โอเคนะครับผมฝากไว้นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวขอจบคลิปไปส่ำนี้นะครับเดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ